ที่รัก Fermo. ปีนขึ้นมาหอบแหกเลยอะเหนื่อย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ เราเข้าป่ามาหาเห็ด ไม่รู้จะมีไหม ไปดูกันนะคะ ถ้าไม่มีเห็ดก็มีแผนสำรองอื่นไว้แล้วนะ หวังว่าจะมีนะ ขอให้มีทีเถอะ ป่านี้เป็นป่าเกาลัดนะคะ ซึ่งกูไก่ไม่อยากมาเลย เชื่อไหมทุกปีที่หาเห็ดนะคะ ถ้าจะต้องมาป่าเนี้ยกูไก่ก็คืออิดออดอิดออดไม่อยากจะมา แต่ถ้ามีเห็ดก็ชอบมา แต่ใจลึกๆก็ไม่อยากจะมา เพราะว่ามันรกนะคะ นี่ นี่ ต้นไม้พวกเนี้ย เห็บเกาะเพียบ ต้องฉีดสเปรย์กันเห็บนะ แต่บางครั้งก็มีนะที่มันไต่เข้าไปก็มี ลมยังไม่หยุดเลยอะหยุดจักทีแต่ก็ไม่เยอะนะคะ พัดไม่แรงเท่าไหร่ เป็นภูเขาเตี้ยๆนะคะ สูงประมาณ 500 เมตรจากระดับน้ำทะเล อยากไปภูเขาสูงมากกว่า มันสะอาดดีเดินสะดวก แต่พี่มิกบอกมันยังไม่มีเห็ดหรอก กลางคืนมันยังหนาวอยู่ เดี๋ยวจะต้องไปให้ได้นะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า <laughs> อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะไปบนภูเขาสูงกัน นี่ต้นเกาลัดนะคะ กิ่งมันเตี้ยๆเยอะอะเกาลัดอะมันก็ทำให้ป่าดูรก เจอเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดพิษ เนี่ยมีเห็ดชนิดนี้นะคะ เป็นเห็ดพิษที่ทยอยขึ้นนะ ยูฮูไม่น่าจะมีหรอก <laughs> ออกจากป่านี้กันเถอะปะไต่ลงไปข้างล่างกัน เดินกลับออกมาเจอเห็ดมันปูเล็กๆหนึ่งดอก เหลืองอ่อยเลยโทรศัพท์กูไก่ทำไมมันไม่ค่อยเหลืองเนี่ยความจริงมันเหลืองมากเลยเหลืองขมิ้นเลยอะ บายบาย สรุป ยังไม่เจอแม้แต่เงาเห็ดผึ้งนะคะวันนี้ ป่ะแผน2กัน ถึงแล้วนะคะแผนที่2ของเรา เฮ้ย ปีนี้ทำไมไม่มีเลย กูก็จะพาทุกคนมาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งนะคะซึ่งตรงเนี้ยปีที่แล้วก็มาเก็บแต่ปีที่แล้วมันออกมันแบบงามมากตอนต้นเดือนเมษายน แต่ตอนต้นเดือนเมษายนนี่คือมันยังไม่ขึ้นเลย กูเคยมาดูเมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วก่อนที่ฝนพายุอะไรจะมามันขึ้นมาประมาณต้นเท่านี้ แล้วดูตอนนี้สิ มันขึ้นมาเตี้ยมากมันยังไม่โตเลยแล้วก็ มีน้อยด้วยนะคะแต่กูก็เห็นแล้วล่ะเนี่ยใบมันเป็นแบบนี้นะกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นกระเทียมนะคะใบมัน ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า mustard garlic นะ เจอแล้วแต่มีน้อยมากแล้วก็เตี้ยมากด้วย นี่นะคะคือต้นของมันใบของมัน ดูสิมันเตี้ยมากทุกคน นี่เก็บใบมาขยี้ดมแบบนี้นะคะจะได้กลิ่นกระเทียม กลิ่นกระเทียมหอมชื่นใจ แต่ไม่สามารถเคี้ยวได้นะเพราะว่ามันขมนะคะจะต้องเอาไป ขยำน้ำออกเอาเกลือขยำแล้วก็คั้นน้ำแล้วก็ไปดองอร่อยมากอ่ะ หอมจุง นั่นนะคะใบของมันเห็นไหม ต้นยังเตี้ยอยู่มากเลยอ่ะดูตรงนี้ก็มี นี่นะคะนี่ หูย อะไรกันนี่ปีนี้ ดูสิ กูไก่มีน้องที่รู้จักกันนะคะอาศัยอยู่ในอิตาลีเหมือนกันอยู่ ในทอสคานาเหมือนกันน้องส่งข่าวมาบอกแถวบ้านน้องก็ แบบนี้เลยคือขึ้นมานิดเดียวแล้วมันก็แกรน ใบมันแกรนจริงๆด้วย ทั้งที่น้องอยู่อ่ะเขาเกิดก่อนนะมันมีขึ้นก่อนแถบที่เขาอยู่อ่ะเขาบอกมันเป็นลักษณะนี้ กูไก่ก็บอกว่าของพี่มันยังไม่ขึ้นเลยว่ะทางนี้พอมันขึ้นมานี่นะ ดูดิมันแกรนจริงๆอ่ะทุกคน หูยปีที่แล้วนะคือมันดกมากนะคะในป่าแถบเนี้ย ดกสุดๆเนี่ยคือมันไม่โตแล้วอ่ะปีนี้ไม่ได้เก็บหรอก เนี่ยดูต้นมันเยอะมากนะไม่ใช่มันไม่เยอะนะคะแต่มันไม่โต เดี๋ยวกุ๊กไก่แปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ปีที่แล้วที่กุ๊กไก่มาเก็บตรงนี้แหละ ไปกลับบ้านกันนะคะ ไม่ได้อะไรเลย แผน1แผน2วันนี้เข้าป่าครั้งนี้มือเปล่ากลับบ้านจ้า อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเข้าป่าใหม่ บ๊ายบาย